โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ Combine Android นะ เป็นหุ่นยนต์แปลงร่าง 3 แบบนะครับ ชุดนี้ มาเป็นแบบFord GT Ford F650 แล้วก็ Ford Mustang มีมาให้ด้วยกัน 3 แบบครับ อ่ะ เดี๋ยวมาแกะให้ดูเลยแล้วกัน เดี๋ยว ไม่ใช่สิ ต้องหันมาทางนี้ มีหุ่นมาให้3แบบแล้วก็มีอาวุธมาให้3อย่างด้วยนะ แกะยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้ เราก็ต้องลอกทั้งกระดาษออกมาเลย ครับ สีก็ให้มาตามแบบเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันทีละแบบดีกว่าครับ ว่าเป็นยังไงดีกว่านะ เอาละครับ คราวนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนร่างให้ดูกันก่อนนะครับ แต่ก่อนที่จะมาเปลี่ยนร่างนี้ผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่าหลังคารถที่เขาแยกมาให้มานี้มันเอาไว้ใส่ที่มือเป็นโล่ได้นะ ตอนแรกผมคิดว่ามันหักซะอีกแต่ไม่ใช่นะ เขาทำมาแยกแล้วให้ใส่เป็นอาวุธได้นะครับนี่ไง ชุดนี้ตั้งสองขายากนะ ผมก็เลยให้มันนอนอย่างนี้นะครับเพราะว่าเท้ามันทำมาอย่างนี้นะ อย่างแรกเลยเราก็ต้องประกบขาเข้าด้วยกันก่อนนะครับอย่างนี้นะ แล้วก็ดันลำตัวขึ้นมานะครับ ตั้งฉากอย่างนี้เลย แล้วก็เอาประตู ปิดกลับเข้าด้านข้างนะครับ มันจะมีตัวล็อกด้วยนะนี่ไงครับ จะเห็นตัวล็อกด้วยนะ ปิดเข้าด้านข้างเลย ที่เหลือเราก็เอาแขนพับเก็บเข้าไปข้างในครับ ตรงนี้จะติดตรงด้านข้างสักนิดนึงครับ ถ้าพับเก็บแขนแล้วเข้าไปได้ปุ๊บมันก็จะ คือล้อมันก็จะตรงล็อกเอง ตรงนี้ส่วนหัวเราก็ปิดนะครับ แล้วก็เอาตรงส่วนหลังคารถนะครับ ที่แยกออกมาต่างหากนะ ประกบเข้าด้วยกันนะครับ มันจะมีข้อต่อนะ นี่ข้างบนด้วย เดี๋ยวประตูรถไม่แน่นได้แล้ว เสร็จแล้วครับ ก็จะได้เป็นรถบรรทุกแล้ว มือยื่นออกมานิดนึง ครับ ทุกตัวต่อแบบนี้เหมือนกันหมดเลยครับ ชุดนี้ตั้งยากสักนิดนึงนะ ตรงนี้ก็ใส่อาวุธได้นะครับ นี่ ใส่ที่มือได้นะ อีกอันนึงก็จะเป็นโล่นะครับ เป็นหลังคานะ ซึ่งเอาไว้ทำเป็นอาวุธได้ชุดนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนร่างให้ดูแล้วกัน ก็เปลี่ยนร่างเหมือนกับแบบแรกเลยครับทำเหมือนกันเดะ ก็คือเอาขาประกบกันก่อน มันจะมีข้อต่อด้วยนะครับขาประกบกันนะดันลำตัวขึ้นไปมานะครับนี่แล้วเอาตรงประตูนี้ประกบเข้าด้วยกัน ครับมันจะมีข้อต่อด้วยนะ ตรงนี้อาจจะยากสักนิดนึงเพราะว่ามันเป็นแกนสองอันเล็กๆอ่ะ มือนี้เราก็พับเก็บกลับเข้าไปครับยังไง คือตรงข้อมือนี้มันดัดได้นะชุดนี้ตรงข้อมือมันดัดได้ครับนี่ พอกลับเข้าไปปุ๊บล้อมันก็จะเข้าที่เอง กดหัวเก็บเข้าไปครับแล้วก็เอาหลังคารถนะส่วนที่เป็นหลังคารถ ประกบเข้าเลยครับมันจะมีข้างหน้าด้วยนะกับข้างบนด้วย ประกบเข้าไปเลย ประตูออกยื่นออกแล้วโอ้ย เดี๋ยว ประตูมันยื่นออก ก็ประมาณนี้แหละนะนี่ไงได้แล้ว ครับ ชุดนี้ตั้งสองขายากนะคือตั้งไม่ได้เลยเพราะว่ามันแบบ มันทำมาโค้งๆอย่างนี้นะครับนี่ไงตรงส่วนขามันทำมาโค้งอย่างนี้นะมันเลยตั้งยากสักนิดนึง เดี๋ยวมาดูแบบสุดท้ายกันบ้าง แบบสุดท้ายนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ รถยนต์ ใส่อาวุธที่มือได้ครับ หลังคาก็เอาไว้ทำเป็นโล่กำบังได้ ได้แล้วครับนี่ไง ครับวิธีการเปลี่ยนร่างก็เหมือนกับสองคันแรกเลยเหมือนกันเดะครับไม่ได้ต่างกันเลยนะ อย่างแรกเลยเราก็ต้องเอาขาประกบกันก่อนนะครับ เพื่อความง่ายนะดันตัวรถขึ้นมานะครับตั้งฉากมาเลยแล้วก็เอาประตู ปิดเข้าด้านข้าง โอ้รู้สึกว่าคันนี้จะปิดไม่แน่นนะเนี่ยนี่ไงมันมีส่วนเว้าด้วย ที่เหลือก็เอาแขนเก็บพับกลับเข้าไปข้างในครับตั้งให้ติดนะ ตัวนี้ติดอะไรเนี่ยได้ ครับ หัวก็พับเก็บครับ ที่เหลือก็เอาหลังคารถนะที่เป็นโล่กำบังครับประกบนะ ประกบยังไงโอ้นี่ไงมันจะมีข้อต่อปิดตรงนี้ด้วย โอ้ยตายไม่ใช่ แสดงว่า เราต้องเอาส่วนตัวนี้ ขึ้นมา พับข้างบนโอ้แสดงว่าเราต้องเอาตรงส่วนนี้พับขึ้นมา ขึ้นด้านบนครับเดี๋ยวถอดตรงประตูออกก่อน อันนี้ผมเพิ่งต่อครั้งแรก คิดว่ามันเหมือนกันหมดซะอีกโอ้ไม่ใช่ นี่ไง แล้วเอาตรงนี้ประกบเข้าด้วยกันครับได้แล้ว ตรงนี้ยังไม่แน่นเดี๋ยวได้แล้วนี่ไง ก็ประมาณนี้แหละนะ โอ้ตัวนี้ต้องประกบต่างจากสองคันแรกสักนิดนึงนะตรงประตูนะครับต้องประกบเข้าทีหลังนะ อ่ะเดี๋ยวงั้นมาดูรวมๆกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงนะ ชุดนี้ก็ลองไปหาเดินดูตามร้านขายของเล่นนะครับเป็นหุ่นยนต์แปลงร่าง3แบบนะมาเหมือนกับTransformer เลยแต่ชุดนี้ตั้งยาก หรือตั้งไม่ได้เลยขนาดตั้งยืนพิงกับกล่องนี่ก็ยังยาก Combine Android หุ่นยนต์3แบบคลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ